วันนี้นะคะมาพบกับรถ เอส ยู วี Sport Coupe ที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันนะคะ แถม Option แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวกับ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี Coupe AMG มาในราคาคุ้มๆเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น จะน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ แค่มองด้านหน้าก็ต้องบอกเลยว่าหล่อบาดใจแล้วนะคะ ไฟหน้านะคะดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยว แล้วก็มาพร้อมกับระบบ LED Intelligent Light System นะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ในนี้ค่ะเขาจะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ Cornering Light ค่ะ ที่สามารถปรับเลี้ยวโค้งตามพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟสูงต่ำแบบอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับล้อดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ เป็นสี bi-color เป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ สอดรับกับชุดแต่งด้านหน้าเลยหล่อมากๆ และคาลิปเปอร์เบรกตัวนี้นะคะ มีการแต่งเพิ่มค่ะ จะมาพร้อมกับสีแดงร้อนแรงสุดๆเลย คือเข้ากับรถสปอร์ตคูเป้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ดูเท่ดูหล่อเลยทีเดียว คิ้วขอบกระจกของเขาค่ะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็ด้านข้างมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะคะ ทั้ง สี่ บานประตูเลย แล้วก็ด้านบนค่ะ มาพร้อมกับหลังคา Sunroof ค่ะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ เอส ยู วี แต่ว่าผสมผสานกับความสปอร์ตได้อย่างลงตัวเลยด้วยสไตล์รถคูเป้นะคะ หลังคาของเขาเนี่ยจะมีความลาดเอียงจะหลดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้เลยนะคะ ได้ทั้งความอเนกประสงค์แล้วก็ดีไซน์ที่หรูหราเลยล่ะค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี ให้พละกำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าเลยทีเดียว และ top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากด้วยขนาดของเขาค่ะ จะเป็นขนาด mid-size นะคะ ดีไซน์ไฟนะคะ ก็โฉบเฉี่ยวมากมาพร้อมกับระบบ โฟร์เมติก ค่ะ หรือว่าการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆ เพราะว่ามาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้ออีกด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access ค่ะ เวลาที่เราถือของเยอะๆนะคะ เราก็สามารถใช้เท้าเนี่ยเตะเปิดฝาท้ายด้านหลังได้แบบนี้เลยนะคะ
Yes.
การเก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็ถือว่าเก็บได้เยอะอยู่ แต่ว่าอาจจะได้ไม่เท่ากับตัว เอส ยู วี ที่เป็นรุ่นแบบธรรมดา ตัวนี้เป็นคูเป้นะคะ พื้นที่ก็อาจจะถูกตัดทอนไปเล็กน้อย แต่ว่าการเก็บสัมภาระเมย์ก็ยังถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีมากๆจริงๆค่ะ นี่เวลาปิดนะคะ ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ได้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รถสปอร์ตคูเป้คันนี้นะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ ยิ่งมาพร้อมกับสีขาวแล้วนะคะ มาไวไปไวแบบสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจ รีบสแกนเลยค่ะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม ค่ะ มีรถสวยๆนะคะ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า สองร้อย คันกันเลยค่ะ ต้องโดนใจสักคันแน่นอนค่ะ ด้วยความที่เขาเป็น เอส ยู วี นะคะ มุมมองเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็กว้างไกลค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Head Up Display ค่ะ เขาจะแสดงค่าความเร็วนะคะ อยู่ที่กระจกด้านหน้าตรงนี้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องละสายตามามองที่เรือนไมล์ของเราเลย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย สาม ก้านท้ายตัดดีไซน์สปอร์ตจาก AMG เลย แล้วก็จับถนัดนะคะ กระชับมือแล้วก็ใช้งานได้ง่ายค่ะ แล้วส่วนหน้าจอของเขานะคะ ตัวนี้ถือว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเขาค่ะมีการแต่งเพิ่มเติมนะคะ โดยการเปลี่ยนหน้าจอค่ะ เป็นระบบ Android App นะคะ ก็คือใช้งานได้ง่าย แล้วก็เป็นระบบทัชสกรีนแล้วด้วยค่ะ ก็สามารถเข้าแอปต่างๆนะคะ ได้อย่างเพลิดเพลินเลยด้วยระบบทัชสกรีนนะคะ หรือว่าเราจะสั่งงานผ่านตัว controller แล้วก็ทัชแพดตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ Dynamic Select คันนี้นะคะ มีมาให้ ห้า รูปแบบค่ะ เป็นระบบ Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลย แล้วก็คันนี้ยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ หรือว่ากล้องรอบทิศทางเลยทีเดียวเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แล้วก็ด้านข้างของเมย์นะคะ มาพร้อมกับเบาะ Memory Package นะคะ ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้า และนี่เลยขาดไปไม่ได้นะคะ กับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ การดีไซน์ต่างๆ ออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เรียบหรูแต่ว่าดูดีนะคะ พิมพ์ก็เป็นลายไม้สีดำนะคะ สอดรับกับด้านข้างก็เป็นลายไม้สีดำอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ มาพร้อมกับหลังคา Sunroof อีกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็น จี แอล ซี ทรงคูเป้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เรานั่งค่ะ ก็ถือว่าเป็นรถคูเป้นะคะ ที่นั่งสบายอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Headroom นะคะ หรือว่า Legroom ยังเหลือเยอะอยู่พอสมควร ถ้าเป็นคนตัวใหญ่ๆกว่าเมย์นะคะ เมย์ก็เชื่อว่านั่งได้แบบสบายๆเลยทุกการเดินทางจะใช้ในชีวิตประจำวันเป็นรถครอบครัวนะคะ หรือว่าไปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสองช่องค่ะ แอร์ด้านหลังเขาก็มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับอากาศประเทศไทยตอนนี้ร้อนๆนะคะ นี่เราก็ยังมีในส่วนของม่านข้างนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็สามารถดึงม่านข้างตรงนี้นะคะ มาปิดได้เป็นระบบแมนนวลนะคะ นี่เลยถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ได้รับความนิยมตอนนี้เลย เพราะว่าได้ทั้งความอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ได้ดีไซน์สปอร์ตแบบคูเป้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซลคูเป้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยตัวรถค่ะ เป็นปี สองพันสิบแปด และเลขไมล์วิ่งน้อยนะคะ เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าสีนี้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยคือสีขาวนะคะ มาไวไปไวแบบสุดๆ ใครสนใจนะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากมาชมรถจริงค่ะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ แถมคันนี้ค่ะมาพร้อมกับสีขาวมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ